ฟนหมอลำเข้าสู่บรรยากาศความสุขความเดินนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเชิญครับ
ทุกท่านที่เคารพครับ ในค่ำคืนอันแสนวิเศษนี้ ขอเชิญทุกท่านร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย พร้อมทั้งน้อมรำลึกถึงคุณของแผ่นดิน และหลักธรรมคำสอนอันประเสริฐในพระพุทธศาสนาที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยมาช้านาน พี่น้องที่รักทุกท่าน คณะหมอลำใจเกินร้อย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาพบกับทุกท่านอีกครั้งในค่ำคืนนี้ ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมา พวกเราได้รับความรักความเมตตา และแรงสนับสนุนจากทุกท่านอย่างล้นหลาม จนทำให้เราสามารถยืนหยัดอยู่บนเวทีแห่งนี้ได้อย่างสง่างาม มิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำทุกท่าน ท่านคือแสงสว่างในชีวิตของพวกเรา เปรียบดั่งดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างในยามรุ่งอรุณ ให้พลังและความหวังแก่พวกเราในทุกย่างก้าว ความรักและกำลังใจของท่าน คือพลังที่ทำให้คณะหมอลำใจเกินร้อย ได้ก้าวข้ามทุกอุปสรรค จนสามารถครองใจผู้คนทั่วทั้งประเทศ ในปีที่ 9 นี้ พวกเราขอตั้งปณิธานว่าจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดียิ่งขึ้น เพื่อตอบแทนความรักของทุกท่าน เราจะร่วมกันสร้างแสงแรกของวันใหม่ ให้วงการหมอลำของไทย ด้วยการผสมผสานศิลปะดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัย เพื่อสืบสานและต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติไทย พี่น้องที่รักทุกท่าน ขอเชิญท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอันยิ่งใหญ่นี้ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการหมอลำไทยไปด้วยกัน ตลอดทุกงานการแสดงในฤดูกาลนี้ เราสัญญาว่าจะมอบความสุข ความบันเทิง และความประทับใจให้กับทุกท่านอย่างเต็มที่เกินร้อย และบัดนี้ขอเชิญทุกท่านดื่มด่ำไปกับการแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อย ในค่ำคืนแห่งความมหัศจรรย์นี้